สวัสดีครับทุกคน เห็นกล่องแบบนี้ก็คงจะรู้แล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวอะไร นั่นก็คือ The Monster Angel in Cloud นั่นเอง ซึ่งจะเป็นตัวน้อง zimomo ตัวสีขาวที่ release ออกมาได้แบบระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมเพิ่งจะได้มาครอบครอง แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสในการรีวิวตัวน้องนะครับ ซึ่งน้องก็จะมาในกล่องสีน้ำตาลใหญ่ๆ ซึ่งหลายๆคนชอบเรียกว่าแบกโลงศพนะครับ เพราะว่าน้องกล่องใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตัวกล่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราดูกล่องสีน้ำตาลกันก่อน กล่องสีน้ำตาลจะมีโลโก้ชัดเจนนะครับว่าเป็น The Monster Angel in Cloud นะครับ Vinyl Face Doll ซึ่งตัวน้อง zimomo ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลรุ่นแรกหรือจะเป็นสีขาวรุ่นนี้ เขาก็จะมีกล่องสีน้ำตาลแบบนี้มาให้ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องสีน้ำตาลนี้กันครับเอาละครับ เมื่อเราเปิดกล่องตัวสีน้ำตาลก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ โอ้มีแผ่นอะไรรองไว้ด้วยนะครับ เพื่อกันน้องเสียหายนี่เอ่อ เรามาดูทีละชิ้นกันก่อน อันนี้จะเป็นตัวถุงผ้าซึ่งก็จะแถมมาให้กับทุกๆออเดอร์ที่มีการสั่งตัวน้อง zimomo ขนาดใหญ่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราเรามาดูถุงผ้าเป็นชิ้นแรกกันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปดูน้อง อันนี้จะเป็นถุงผ้าขนาดใหญ่มีเขียนคำว่า zimomo Angel in Cloud นะครับ แล้วก็ ตัวถุงจะเป็นสีออกขาวๆเทาๆประมาณนี้ แล้วก็เหมือนอยู่ในแบบกรีกโบราณมีเสาอะไรล้มเต็มไปหมดเลยนี่ อันนี้จะเป็นกระเป๋าอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เขียนว่า The Monster Zimomo Series เบอร์สองนี่ แล้วก็ตัวถุงนี้นะครับเขาจะมีขนาดใหญ่พอที่จะใส่ตัวน้อง Angel in Cloud เวอร์ชันนี้ได้เลย ข้างล่างก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ The Monster ด้วย เนี่ยครับ ถ้าเราขยายดูนี่ ก็ถุงก็จะใหญ่ประมาณนี้เลย อย่างที่บอกว่ามันสามารถที่จะใส่ตัวกล่อง Angel in Cloud ได้เลยนะครับเนี่ย และชิ้นพระเอกของเราก็คือตัวน้อง zimomo นะครับ เดี๋ยวเราเอาน้องออกมาจากตัวโลงศพสีน้ำตาลกันก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็นตัวกล่องของน้อง zimomo นะครับ ซึ่งค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็ลำบากผมมากในการรีวิว โอ้ เอาล่ะเรามาดูกันดีกว่า เริ่มจากตัวหน้ากล่องเขียนคำว่า Angel in Cloud นะครับ นี่แล้วก็มีเขียนภาษาจีนอยู่บริเวณนี้ด้วย แล้วก็เราจะเห็นนี่ตัวน้องน่ารักมากๆ แล้วก็ตัวอักษร ตัวฟัน ตัวจมูกเขาอะมันมีความแบบสะท้อนวิบวับสีน้ำเงินด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีเขียนคำโปรยด้วย Like all human beings are flawed, angel don't have to be perfect. Just lean in and listen to the whisper. My friend, open this book and I will show you. Every cloud has silver lining. เฮ้ยน่ารักมากๆเลยนะครับ แต่ว่า น่าจะยังไปไม่ไหวตอนนี้ เนื่องจากตัวน้องใหญ่เราก็ใช้พละกำลังในการรีวิวพอสมควรเลยนะครับ เอาละเรามาดูข้างล่างต่อ ข้างล่างก็จะมีเขียนคำว่า The Monster Zimomo Series เบอร์สองนะครับ มีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ The Monster ด้วย เอาละเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องเปิดดูตัวน้องข้างในกันนะครับ เอาละก่อนที่เราจะเปิดดูเรามาดูรอบๆด้านกันก่อนดีกว่า นี่อันนี้จะเป็นด้านข้างก็จะมีเขียนเบอร์สองนะครับ Angel in Cloud แล้วก็มีเขียนเอ่อภาษาจีนด้วย แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นรอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรอยของตัวกล่องนั่นเอง อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของตัว Pop Mart The Monster How to Work แล้วก็มีพวก Product Spec แล้วก็ Warning ต่างๆ อันนี้จะเป็นด้านกล่องอีกด้านข้างของกล่องอีกด้านหนึ่งก็จะมีเขียนเลขสอง Angel in Cloud เช่นเดียวกัน ข้างบนก็จะมีเขียนโลโก้นะครับ Pop Mart กับ The Monster เอาละถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเปิดกล่องดูตัวน้องข้างในกันเลยดีกว่า ตัวกล่องนะครับก็จะเปิดจากด้านข้างแบบนี้นี่พอพอเราเริ่มสไลด์ตัวขึ้นเนี่ย ตัวฝากล่องก็จะเปิดออกแบบนี้ เอาละครับ นี่ก็คือเป็นตัวน้อง zimomo Angel in Cloud ซึ่งตัวน้อง zimomo ก็จะมาในตัวโทนสีประมาณสีขาวนะครับ ก็จะดูมีความแบบอาจจะดำๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวลวดลายของตัวน้องนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเรามาลองสำรวจดูกัน อันนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ข้างๆบริเวณนี้ที่โชว์ให้ดู เดี๋ยวเรามาลองแกะดูว่าข้างในจะมีอะไร เมื่อแกะออกมาแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เหมือนมีแผ่น acrylic นี่แล้วก็ตัวแผ่น acrylic ก็จะมีเขียนคำว่า Angel in Cloud นะครับ แล้วก็มีตัวน้อง zimomo ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันนี้ซึ่งจะเป็นตัวสีขาวๆ แล้วก็มีเขียนคำโปรยเหมือนกับตัวหน้ากล่อง มีโลโก้ของตัว Pop Mart กับ The Monster ด้วย แล้วก็แผ่น acrylic ตัวนี้มันจะเป็นแบบเสียบแบบนี้ พอเสียบเสร็จเราก็จะสามารถตั้งน้องไว้สำหรับโชว์ในกล่องสวยๆได้เลยนะ เพราะฉะนั้นการ์ด confirm ในครั้งนี้จะเป็นแบบ แผ่น acrylic ใส เฮ้ยสวยมากๆเลย แล้วก็ก่อนใช้งานนะครับ อาจจะต้องแกะตัวพลาสติกหน่อย ทุกคนน่าจะเห็นนะครับว่ามันมีความเป็นรอยเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันมีแผ่นพลาสติกใสคลุมอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราลอกแผ่นพลาสติกใสออกน้องก็จะแบบตั้งการ์ดตัวนี้โชว์แบบสวยงามมากๆ เอาละครับ เมื่อเราดูตัวการ์ด confirm เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาดูตัวน้อง zimomo กันดีกว่า เอาละครับ ผมก็แกะตัวน้อง zimomo Angel in Cloud ออกมาจากตัวกล่องเรียบร้อยนะครับ ตัวน้องขนจะเป็นประมาณนี้ซึ่งค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มมากๆ ตัวขนเนี่ยเขาจะมี เอ่อสีขาวแล้วก็สีดำๆแบบนี้แซมๆอยู่นะครับน้องค่อนข้างน่ารักมากๆ แล้วก็บริเวณฟันของน้องนี่จะมีข้างหนึ่งที่เป็นสีเงินๆนะครับจมูกน้องก็จะเป็นสีเงินๆประมาณนี้ ตาน้องก็ยังขยับได้ปกตินะครับ ซ้ายขวาสามารถที่จะขยับและปรับเปลี่ยนทิศทางได้สำหรับตัวหางเองนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของน้องก็จะมีเหมือนเป็นเกล็ดคล้ายๆเหมือนเกล็ดไดโนเสาร์ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินประมาณนี้ แล้วก็หางของน้องก็สามารถที่จะดัดได้ตามที่เราต้องการนะครับนี่ แล้วก็ตัวน้องพิเศษมากๆ เพราะว่าเวอร์ชันนี้น้องเขาจะมีปีก ปีกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นิ่มๆแบบนี้ ซึ่งก็จะมีปีกอยู่สองข้าง ส่วนมือของน้องนะครับ ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนี่ก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงสั่งชี้แบบเหมือนเวอร์ชัน I found you ก็ได้เหมือนกันนี่น้องก็จะชี้มาน่ารักมากๆเลยนี่ บริเวณเท้าน้องก็ไม่ธรรมดานะครับ นี่เขา paint ตัวเล็บเป็นสีเงินด้วยทั้งสองข้างเลยนี่สีเงินเงินแบบนี้ น่ารักมากๆสำหรับตัวน้อง zimomo Angel in Cloud นะครับ บริเวณเท้าของน้องนะครับ ก็จะมีตัวโลโก้ของตัว Pop Mart กับลายเส้นของคุณคาซิงและนอกจากนี้เนี่ยด้านข้างเขาก็จะมีตัวที่เป็น tag ประมาณนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง tag ตัวนี้ มันจะเป็นเหมือนกับ tag รุ่นใหม่นี่ ทุกคนเห็นไหมมันจะมีตัว คิว อาร์ code ตรงนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่า ซึ่งสามารถสแกนได้นะครับว่าน้องเป็นของแท้หรือของปลอม ก็โดยการสแกน คิว อาร์ code ที่มากับตัวน้องได้เลยนี่ สำหรับตัวน้องอาจจะต้องทำการปรับแต่งขน หมายความว่าหวีผมอะไรสักหน่อย เพราะว่าพอน้องออกมาจากกล่องน้องก็จะแบบ ยูบูบี้ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามยีจัดทรงให้น้องสักหน่อยนะครับ ถ้าเราจะเอาไปตั้งโชว์ แล้วก็เคยเห็นคำถามใน ทางโซเชียลมีเดียนะครับเขามีถามว่าตัวหูน้องมันเป็นรอยแบบนี้ อันนี้ปกติไหมนะครับ ก็ขอตอบว่าเป็นปกติ เพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นตัว เขาเรียกอะไรกิมมิคของน้องละกัน เพราะว่าตั้งแต่เวอร์ชันที่เป็น zimomo เวอร์ชันแรกเขาก็จะมีหูที่เป็นรอยประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งตัวลาบูบูตัวอื่นๆนะครับ ที่เป็นพวก figure ถ้าสังเกตดีๆ บริเวณหูเขาก็จะมีรอยประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้รอยหรือ defect จากตัวโรงงาน แต่นี้เป็นการดีไซน์ของตัวลาบูบูกับ zimomo นั่นเอง และแน่นอนนะครับ ตัวน้อง zimomo ไม่ได้มาแค่ตัวน้องเท่านั้นนี่เขายังมีเคสของเขาด้วยเอาไว้สำหรับตั้งโชว์ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องค่อยๆแกะเคสออกมาดู แล้วก็มารีวิวพร้อมกันว่าเคสที่ผมสั่งมามันจะเป็นหน้าตาประมาณไหน แล้วพอเอ่อเอามาใช้กับน้องเนี่ยเวลาตั้งโชว์แล้วมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องตัวนี้กัน เอาจริงๆผมก็มีการแกะไปบางส่วนนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพแบบมีการรื้อดูออกมานิดๆหน่อยๆถ้าเท่าที่ดูเนี่ยทางร้านแพ็คมาค่อนข้างดีนะครับ นี่เพราะว่า bubble เนี่ยก็ห่อไว้หลายชั้น แล้วก็ที่กล่องก็จะมีเขียนแปะว่ากันกระแทกนู่นนี่นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองแกะตัว เคสตัวนี้เอามาดูดีกว่าเริ่มจากฝาตัวนี้ก่อนเลย อันนี้จะเป็นตัวอย่างฝา acrylic ที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีเหมือน พลาสติกแบบนี้เขาเรียกพลาสเตอร์เนอะพลาสเตอร์เอาไว้แปะรอบๆไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเเขากันการเป็นรอยนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้งานเราจะต้องลอกตัวที่เป็น แผ่นพลาสติกตรงนี้ออกไปก่อนด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวใสๆประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวกล่อง acrylic ที่เอาไว้ครอบตัวน้องนะครับ นี่เขาก็แพ็คมาอย่างดีมากๆ คือมีแบบกันมุมแบบนี้เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ห่อด้วย bubble ด้านรอบ แล้วก็ ห่อรอบด้าน แล้วก็อย่างหนาด้วยนะ นี่ลองดูค่อยๆดู ห่อประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้มั่นใจได้ว่ามันไม่น่าจะมีความเสียหายนะครับ ไม่น่าจะแตกอะไร เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองแกะตัวนี้แล้วมารีวิวกันดีกว่า เอาจริงผมอยากให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราแกะตัวกล่องออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งฐานที่ผมเอ่อแกะออกมาเป็นชิ้นแรกเนี่ยเขาจะไว้สำหรับวางตัวน้องก่อนแล้วค่อยเอาตัว acrylic ตัวนี้คุมทับนะครับ แล้วก็ความเด่นของตัว acrylic ตัวนี้มันก็คือนี่ มีการสลักคำว่า zimomo Angel in Clouds ด้วยนะครับ ซึ่งแบบเท่มากๆเลยนี่ ถ้าผมแกะไอ้ตัวนี้ออกทั้งหมดเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าผลลัพธ์แล้วเมื่อแกะตัวนี้ออกทั้งหมดแล้วเอาตัวน้อง zimomo มาใส่เนี่ยจะแบบสวยงามขนาดไหนอะเราไปชมกันเอาละครับผมก็เอาตัวน้อง zimomo ใส่ลงไปในกล่องนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ใส่ได้ฟิตพอดีกับตัวน้องเลยทีเดียว ตัว acrylic ที่เป็นฐานนะครับถ้าเรามีสองกล่องที่เป็นไซส์แบบนี้นะครับสามารถที่จะเอาอีกกล่องนึงมาซ้อนด้านบนตรงนี้ได้นี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบเท่มากๆเลยนะครับถ้าเรามีน้องๆสองตัวแล้วซื้อไซส์กล่องประมาณนี้เราก็ซ้อนไปเลยสองชั้นมันจะสวยงามมากๆ เอาละครับผมก็รีวิวตัวน้อง zimomo The Monster Angel in Clouds เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวน้องน่ารักมากๆ แล้วก็พอเอามาใส่เคสเนี่ยคือแบบสวยงามแล้วก็ตั้งโชว์ได้แบบอย่างสวยอะ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบนะครับตระกูล The Monster Labubu หรือ zimomo เนี่ยก็ควรจะหาน้องๆมาไว้ในครอบครองนะครับเอาละผมคงต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ